สวัสดีค่ะนิชาครัวบ้านๆนะคะ คลิปนี้นะคะทุกคนนี่ก็จะพามาแอบนะคะ มาส่องดูชายชลค่ะ ที่นี้นะคะปลูกไว้นะคะคราวที่แล้วก็เคยนำเสนอไปนะคะ ที่บอกว่าไม่ป้ายสักทีนะคะ ทุกคนนี่กลับบ้านไปช่วงสงกรานต์นะคะ ก็นี่ค่ะ เอากระถางน้องนะคะ ทุกคนแช่ไว้ในน้ำนะคะ ก็พอกลับมานะคะ ใบก็แบบเถานะคะ ไม่สวยเลยค่ะ ทุกคนนี่ก็เลยแบบเด็ดใบ ทิ้งไปนะคะ ที่นี่ค่ะ ก็เหลือไว้นะคะ นิดหน่อยนะคะ แต่ว่านี่ค่ะทุกคน ก็นี่นะคะ ก็ลุ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ใบที่โผล่ขึ้นมาใหม่นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ก็กำลังป้ายนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นใบต่อๆไปค่ะ ว่าจะป้ายหรือเปล่านะคะ นี่ก็นี่นะคะ ทุกคน ฝังด้วยนะคะมะนาวเลยค่ะ ทุกคน เพราะว่าแล้วก็ เศษใบไม้เยอะๆเลยนะคะ นี่ค่ะฝั่งนี้ก็เป็นมะนาวนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาตามกันค่ะว่า เขานะคะจะป้ายสวยๆนะคะ ให้นี้อีกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ เคล็ดลับนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ มะนาวฝังข้างกระถางไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนเป็นมะนาวเลยนะคะ นี่ค่ะ รอบกระถางนะคะ ฝังไว้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า จะจริงหรือเปล่านะคะ เพราะว่านี่ก็นี่ค่ะ พอมะนาวฝั่งนี้นะคะ เริ่มแห้งๆไปนะคะ นี่ก็จะเอามาฝังอีกรอบนะคะ ทุกคนบำรุงดินให้เขาใหม่นะคะนี่ค่ะ เป็นแบบเศษใบไม้ล้วนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารอชมนะคะ ใบต่อๆไปกันค่ะ